GakuDesu คิดว่าหนูนากับหนูเมืองแบบไหนดีกว่ากัน เพิ่งดูจบไปสดๆร้อนๆครับ กับหนึ่งในแอนิเมชันที่ผมรอคอยอีกเรื่องหนึ่งแห่งปีกับ Chainsaw Man The Movie Reze Arc หรือเรื่องราวของเลเซ่คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหา Movie Reze Arc นะครับ ใครยังไม่ได้ดูรบกวนไปดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ดูนี่ถือว่าพลาดมากๆ ของเขาดีจริงๆ หรือถ้าใครจะบอกว่า โอ้พี่ผมอ่านมังงะมาแล้วว่า แต่อยากดูเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าควรเสียเงินไปดูในโรงดีไหม คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ โดยแอนิเมชันภาคนี้เนื้อหาจะเป็นเรื่องราวต่อจากอนิเมะซีซั่น1โดยทันที โดยจะเป็นเนื้อหาของมังงะเล่มที่ 5 และ 6 ครับ หลังจากที่พวกเดนจิได้ต่อสู้กับปีศาจคาตานะ มาในภาคนี้เดนจิก็จะได้พบกับเด็กสาวร้านคาเฟ่สุดแสนจะน่ารักอย่างเลเซ่ และทำให้หัวใจของเขานั้นสับสนว่าเขาจะชอบใครกันแน่ระหว่างมาคิมะหรือเลเซ่ และการปรากฏตัวของเลเซ่นั้นจะนำพาเขาไปพบกับเหตุการณ์วุ่นวายที่ยากจะลืมเลือน อยากรู้เนื้อหาจะเป็นยังไง จะมันแค่ไหนไปสัมผัสได้ในโรงภาพยนตร์ครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าภาคนี้เป็น arc ที่ผมยกให้เป็น rank S เลยนะ จากที่ผมอ่าน Chainsaw Man มาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบัน มันมีทั้งความสนุก ความสดใส ความหดหู่ ความลุ้นระทึก เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ยากจะคาดเดา และสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดของภาคนี้สำหรับผม ผมมองว่ามิติตัวละครครับ ภาคนี้หลักๆจะเด่นกันอยู่ 4 คน และทุกคนจะมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ ที่จะพาให้เราไปรู้จักตัวละครเหล่านั้นมากขึ้นครับ เห็นได้ถึงการสานสัมพันธ์เป็นคู่ๆ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 คู่ก็คือเดนจิกับเลเซ่และอาคิกับแองเจิลซึ่งคู่หลังนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษ เราจะได้เห็นถึงการจับคู่บัดดี้ที่มัดมือชกให้กับอาคิกับแองเจิลต้องมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งในตอนแรกอาคิจะดูไม่ค่อยโอเคกับแองเจิลจนเนื้อหาก็ดำเนินไป สุดท้ายแล้วอาคิก็ยังยอมรับและสงสารในตัวแองเจิลในท้ายที่สุด และตัวของแองเจิลเองก็มีความเห็นใจให้แก่อาคิเช่นเดียวกันในซีนสุดท้ายของเรื่อง ส่วนคู่เดนจิกับเลเซ่นั้นทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับ เลเซ่ถือว่าเป็นตัวละคร rank S ตัวหนึ่งเลยของผมในเรื่องนี้ ทั้งเรื่องของมิติตัวละคร ความปลิ้นปล้อน ความน่ารัก ความน่าสงสาร และความเหงาที่มีอยู่ในตัวของเขาแอนิเมชันภาคนี้นำเสนอมิติในตัวละครของเรเซ่ออกมาได้ดีมากๆ น้ำเสียง สีหน้า แววตา บางทีก็แอบคิดนะว่าถ้าเขาไม่ใช่บอม และถ้าเดนจิไม่ใช่ chainsaw man สองคนนี้จะใช้ชีวิตยังไงในโลกธรรมดา ด้วยสถานภาพที่เป็นอยู่ มันต้องลงเอยให้ทั้งคู่ต้องมาพบเจอกับชะตากรรมแบบนี้ และซีนสุดท้ายผมจะแบ่งความรู้สึกของคนออกเป็น 2 ประเภทครับ ประเภทที่ 1 คนที่ไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อน ในฉากจบก็คงจะลุ้นนะครับ ว่าคู่นี้มันจะจบยังไง สุดท้ายเลเซ่เองก็เหมือนจะมีใจให้เดนจิ และสุดท้ายเขาก็ไปไม่ถึงร้านคาเฟ่ที่เดนจิรออยู่ ผมว่าคนที่ไม่รู้เรื่องราวก็อาจจะคาดเดาได้บ้าง หรือไม่ก็อาจจะสะเทือนใจและหดหู่กับซีนนี้บ้าง ไม่มากก็น้อยเลยแหละครับ ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือ คนที่รู้เนื้อเรื่องมาแล้วอย่างผม บอกเลยว่าบีบคั้นหัวใจมากๆ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะลงเอยยังไง ทั้งดนตรี ภาพ การเล่าเรื่องใน movie นี้ มันเป็นการนับถอยหลังชีวิตของเรเซ่ไปในตัว และพอถึงฉากสุดท้าย พอมันต้องลงเอยแบบนั้น มันบีบหัวใจสุดๆเลยครับ ในส่วนของข้อดีและข้อเสียของ The Movie ภาคนี้ ผมขอพูดถึงข้อเสียก่อนละกันครับ เป็นจุดที่สังเกตได้ชัดมาก เนื่องจากมันมีการปะทะกันแค่ไฟต์เดียวแล้วยาวยันจบเลย ดังนั้นช่วงแรกจะเหนื่อยมากเลยครับ อืด เล่าช้า มันจะเป็นการค่อยๆ ปูให้เราไปรู้จักตัวละคร ปูให้เราเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครหลักในภาคนี้ไปทีละนิดทีละนิด และพอเราอิน จนถึงจุดหนึ่งมันก็บึ้มเราสมกับเป็นบอมจริงๆครับ ผมเข้าใจนะว่าเนื้อหามันเป็นเนื้อหาที่ข้ามไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันครับ ว่าครึ่งชั่วโมงกว่ามันจะเข้าไคลแม็กซ์มันค่อนข้างเอื่อยและนานพอสมควรครับ แค่นั้นแหละครับ ข้อเสียที่เหลือนี่คือความยอดเยี่ยมของภาคนี้ที่ผมจะมาอวย เอ้ย มาบอกให้คุณผู้ชมได้รู้กันครับ อันดับแรกเลยงานภาพแสงสีเสียง ขึ้นชื่อว่า MAPPA Studio ชื่อนี้การันตีได้เลยครับ ค่อนข้างจัดเต็มอยู่แล้วด้วยความว่าเป็นสเกลหนังโรงทุนสร้างก็ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ดังนั้นการดูฉากต่อสู้ ฉากไล่ล่าอะไรต่างๆของเรื่องนี้ ค่อนข้างตระการตาสุดๆเลยครับ ดู smooth ลื่นไหลทั้งการเล่าเรื่องและงานภาพ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะ การชูเนื้อหาจากมังงะให้มันโดดเด่นขึ้นสุดๆในอนิเมะภาคนี้ครับ มังงะก็จะมีบางซีนที่มันมาแป๊บเดียวด้วยข้อจำกัดอะไรต่างๆ บางซีนก็เล่าง่ายๆ บางซีนก็รู้สึกว่าอีหยังวะ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า movie นี้เขาเติมเต็มซีนเหล่านั้นจนอิ่มมากครับ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เขาไม่ปล่อยจริงๆครับ และผมเชื่อว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะคนวาดเรื่องนี้ต้องคอยกำกับอยู่ข้างหลังแน่ๆ เสน่ห์ของความเป็นฟูจิโมโตะยังคงอยู่และจัดเต็มมากครับ จากฉากที่มันดูธรรมดาในมังงะ movie นี้เล่าออกมาได้ค่อนข้าง smooth มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากไล่ล่า เราอ่านมังงะมาก็รู้แล้วนะว่าเลเซ่มันเอาสุดจริงๆ ใน movie นี้เขานำเสนอนึกว่าหนัง slasher ครับ ระทึกโหดเหี้ยม น่ากลัว สิ้นหวังไปหมด และฉากที่ผมชอบมากเลยก็คือ ตอนที่เลเซ่เผยตัวตนครั้งแรกบนดาดฟ้าของโรงเรียนครับ ซีนนั้นเลเซ่แค่หลบมีดและล็อกคอและรัดคอศัตรูจนตาย จะวาดให้มันลื่นไหลปกติก็ได้ครับ แต่ตัวหนังทำมาแบบเจ๋งมากๆ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเล่ายังไง ต้องลองไปดูครับ คือรายละเอียดเล็กน้อยเขาไม่ปล่อยเลย ตอนแรกผมก็คิดนะว่าฉากแค่นี้ต้องเล่นใหญ่ถึงขั้นนี้เลยเหรอ แต่ลองมาคิดมุมกลับ ก็ถ้าคนที่ไม่รู้เนื้อเรื่องอะเลเซ่ถูกปูมาให้เป็นสาวน้อยสดใสสุดร่าเริงมาโดยตลอด และนางก็วิ่งหนีฆาตกรที่กำลังไล่ล่านาง และจู่ๆบทบาทก็พลิก ผมเลยมองว่านี่คือการ present ตัวตนของเลเซ่ในอีกด้านหนึ่งที่ทีมงานตั้งใจอยากจะให้คนดูรับรู้จริงๆครับ โคตรเจ๋ง และฉากต่อสู้กับไต้ฝุ่นอันนี้แบบโอ้โห ผมมองว่านี่คือ Final Fight จริงๆอ่ะ จัดเต็มมากทั้งเพลง ดนตรี การเคลื่อนไหว มีการนำเอา Ending 3 จากอนิเมะซีซั่น1มาใช้ด้วย และฉากที่เดนจิไล่เชือดนี่คือที่สุดแล้วครับ และฉากสุดท้ายครับ ที่เดนจิจับเลเซ่โดดลงน้ำพร้อมกัน ตอนผมอ่านผมก็รู้สึกแบบว่าฮะ สู้กันมาแทบตายจบกันแค่เนี้ย และสุดท้ายก็ไปเกยตื้นอยู่ชายฝั่ง แต่อนิเมะเหมือนเขาจะรู้ส่วนนี้ดีครับ ว่ามันค่อนข้างง่ายและงี่เง่าไปหน่อย เขาก็เลยขยี้เลยครับ จังหวะที่ตัวกำลังจม โอ้โห มาหมดทุกอย่างทุกอารมณ์ทำให้เราเชื่อได้เลยว่า นี่คือจบแล้วจริงๆสำหรับคู่นี้ นี่แหละครับ ข้อดีที่ผมชอบที่สุดของภาคนี้แอนิเมชันเขาเติมเต็มในส่วนของมังงะได้เยี่ยมจริงๆ มีอีกข้อหนึ่งคือภาคเนี้ยมันเล่าแบบเอาใจคนดูหนังไปดูเรื่องนี้ครับ ไม่ได้เล่าแบบเอาใจคนดูอนิเมะไปดูนะ ดังนั้นการวางโครงเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าใครที่ดูหนังมาเยอะ คุณจะชอบเรื่องนี้มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางต้น กลาง จบ ไคลแม็กซ์ทุกอย่างคือมันสร้างมาเพื่อเป็นภาพยนตร์จริงๆ ไม่ได้สร้างมาเพื่อหั่นเป็นซีรีส์
ไม่ได้สร้างมาเพื่อหั่นเป็นซีรีส์
โอเค part ต่อมา เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ซีซั่น2กันดีกว่าครับ สัญญาว่าจะไม่เปิดเผยเนื้อหา แต่จะวิเคราะห์คร่าวๆว่ามันจะเล่ายังไง ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าใน Chainsaw Man part ที่ 1 จะจบลงในซีซั่น2แน่ๆ เพราะมังงะก็ปาไปเล่มที่ 6 แล้ว เหลืออีกแค่ 5 เล่มก็จะจบ part แรก และศึกต่อไปค่อนข้างหนัก และคิดว่าน่าจะเพียงพอกับแอนิเมชัน1ซีซั่นครับ เตรียมตัวไว้ให้ดีสำหรับแฟนๆ Chainsaw Man อยากดูแล้วเว้ยสรุปแล้ว movie ภาค Reze Arc เป็นการนำเอามังงะมาต่อยอดได้ยอดเยี่ยมครับ จุดเสียของมังงะเขาเติมเต็มให้มันดูสมบูรณ์ทุกอย่าง เล่าเรื่องให้มันสมกับการเป็น The Movie การนำเสนอก็ดีค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวละครก็มีมิติที่ทำให้เราชวนหลงรักครับ ใครที่ดู Chainsaw Man ซีซั่น1มาแล้ว คุณควรดูภาคนี้ต่อเป็นอย่างยิ่งครับ และผมมองว่าการนำเอา arc ของเรเซ่มาทำเป็น movie นั้น คือถูกต้องที่สุดแล้วครับ มันเล่าง่าย เล่าไว กระชับไม่ต้องยืด สามารถทำให้จบได้ในชั่วโมงครึ่งได้อย่างเหมาะสม ชอบมากๆครับสำหรับเรื่องนี้ ยกให้เป็นแอนิเมชันแห่งปีของผมไปเลยในปีนี้ ของเขาดีจริงครับ อย่าเชื่อผมต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง และถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้ และยังไม่ได้ไปดูอีกแล้วก็ไปดูเถอะกราบละ มันดีจริงๆ Chainsaw Man The Movie เข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วในวันนี้ไปหาดูกันนะครับ และสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย